สวัสดีค่ะ พบกันในรายการนายกอนุมัติค่ะ คุณผู้ชมกลัวผีไหมคะ หนานมีเรื่องผีมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับฟังกันค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักศึกษาน้องใหม่ ในมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง ได้ฟังเรื่องราวของถนนมรณะในมหาวิทยาลัย ที่นั่นมีวิญญาณของคุณยายที่ถูกรถชน คอยตามหลอกหลอนเอาชีวิตของคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมา ด้วยความอยากรู้อยากลอง เอาละสิคะ เรื่องมันเลยเกิดขึ้น แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้ในรายการนายกอนุมัติค่ะ
อ้าวพี่เอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยครับชนะครับ
ไงรับน้องปีนี้สนุกปะ
โอ้ยพี่โคตรหนุกอ่ะยังกับรับน้องสยองขวัญนะพี่
เฮ้ย พูดเป็นเล่นไป ที่นี่เฮียนนะเว้ย
แล้ว ผีที่พี่ว่าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอะพี่
ถนนมรณะ
<laughs> แล้วถนนมรณะเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอะพี่แล้วมันมรณะไงครับ หรือว่ามันมรณภาพอะพี่
ถนนมรณะ มันประวัติในคืนนึงอ่ะมีนักศึกษา ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปแถวนั้น แล้วมีลมวูบใส่หน้า เหมือนมีเส้นผมมาบังหน้า คนนั้นก็เลย เหลียวหน้าหันไปดูว่ามีอะไรหรือเปล่า บอกว่ามีหญิงแก่ๆคนนึง นั่งซ้อนท้ายอยู่ แล้วผมอ่ะ เข้ามาพันที่คอ ทำให้ ผู้ชายคนนั้นอ่ะประสบอุบัติเหตุตาย มีอีกเรื่องนึง น่ากลัวมาก มีคนเขาเล่ามา ในคืนนึงอ่ะ <coughs> มีนักศึกษากลุ่มนึง กำลังขับรถไปทำงาน ผ่านถนนเส้นนั้น มียายแก่โบกมือ รอรถอ่ะโบกมืออยู่ แต่แกแบบกลุ่มนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรก็ขับผ่านไป สักพักหนึ่ง น้ำหมากอ่ะไหลลงมาตรงกระจกหน้ารถ แล้ว ยายคนนั้นอ่ะก็คลานลงมา จากหลังคารถ นึกภาพออกไหม ตกใจรถชนต้นไม้ตาย
พี่เอกนี่เล่าละเอียดเลยนะครับ เนี่ยเคยไปเองอะ
พี่ก็ไม่เคยไปหรอก วันนี้พี่กลัวไง แต่น้องๆอ่ะคงไม่กลัวหรอก ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปแล้วกัน
เฮ้ยมาถึงกลางทางแล้วว่ะ
เป้ กูชักใจไม่ดีแล้วอ่ะ มันวังเวงวังเวงไงไม่รู้ กูว่ากลับเถอะเป็นห่วงไอ้รักมันด้วย ไปเถอะ
เออกูว่าไงแล้ววะ ไปวะ
เดี๋ยว ชิบหายแล้วมึง นั่นไงผียายแก่ที่พวกมึงอยากเจอเป็นไงล่ะพวกมึง คุณยายครับพวกผมขอโทษจริงๆนะพวกผมไม่ตั้งใจจะลบหลู่อะไรคุณยายหรอก
พากันเป็นบ้าบ่ ฟังยายก่อนยายบ่เคยฆ่าไผ มันขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านมาทางพี่ใส่หมวกกันน็อกแต่บ่หัดข้างขับมาไวๆลมแห้งๆฟาดหมวกไหลปิดตาแนมบ่เห็นหุงก็ลงไปกองอยู่พื้นอยู่ข้างทางพูนไกลๆพู้นล่ะ
อ๋อแล้วเรื่องที่ยายโผล่มาจากหลังคารถแล้วก็รถแหกโค้งชนต้นไม้ตาย
พวกนั้นเมากันมา คนดีๆขับมากันยังขวมคนเมามันสิเหลืออีหยัง
เอายายแล้วเรื่องผู้หญิงอกหักอ่ะ
ทางนี้ขับรถมาห้องไห้คุยโทรศัพท์นำมือถือกะเหียลงก้มลงไปเก็บมาเบิ่งทางขับรถกันแบบนั้นส้นกันหลายจังซี่ยังมีหน้ามาโทษว่าผีเฮ็ด แถวนี้เฮียนหลายฮู้จักเบิ่งเจ้าของ
นี่ยายจะบอกว่ายายไม่ใช่ผีเหรอคะ
ถ้าบ่แม่นผียายสิไปฮู้ความจริงได้ทั้งหมดบ่
นายหาญชัยทีฆธนานนท์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี เราพร้อมที่จะดูแลเรื่องของความปลอดภัย บนท้องถนนให้กับประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีอย่างเข้มงวด แล้วก็แข็งขันนะคะ วันนี้ในหนาพร้อมด้วยทีมงาน P29 ต้องขออนุญาตล่ำลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันได้ใหม่ในรายการนายกอนุมัติ สวัสดีค่ะ